B มีครับ B หนึ่งอยู่ไหนครับ B หนึ่ง B สอง B สาม B สี่เออยังไม่มา B แปด B หก B สี่ B หก B เจ็ด B แปด มาแล้วนะครับ B สามเหลือ B หนึ่งกับ B สองนะครับ แล้วก็ B ห้า อ่า B หนึ่ง B สอง B สองกับ B หนึ่งครับ
แล้วก็คือนี่เป็นไฮโดรเจนจากขี้ไก่หรือก็คือเป็นมูลไก่นะครับ
ครับ
จากฟาร์มไก่ของ ซี พี
ครับ
ในไทยเรานี่เองนะครับ ก็คือจะเอามาจัดแสดงตัวนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่า ไฮโดรเจนชนิดที่สามารถใช้เติมในรถเนี่ยมันมีความบริสุทธิ์ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นไฮโดรเจน
ครับ
นะครับ คือมีความบริสุทธิ์สูงต้องมีสเปคขนาดนั้น มันสามารถสร้างได้จากมูลไก่
อืม
นะครับ อันนี้ก็เลยอยากจะขอนำมาสาธิตตัวนี้ ขอเล่าก่อนนิดนึงครับว่าไอ้เนี้ยมันมาจากไบโอแก๊สจากในไทยล่ะ แต่ว่าตัวเนี้ยได้ส่งไปสร้างเป็นไฮโดรเจนที่ประเทศญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ครับ เบื้องต้นก็คือว่า ในไทยเนี่ยยังไม่มี facility หรืออุปกรณ์ที่จะแปลงสามารถที่จะดึงเอาไบโอแก๊สเนี่ยมาสร้างเป็นไฮโดรเจนได้ในวันนี้ เพื่อที่ศึกษาในเชิงเทคนิคก่อนว่ามันสามารถทำได้ เรามีเป็นประเทศประเทศเกษตรกรรม สามารถที่จะเอาไบโอแก๊สที่มีมากมายเนี่ยไปทำอะไรได้บ้างหนึ่งในนั้นมันคือเป็นพลังงานเป็นไฮโดรเจน ซึ่งในเชิงเทคนิคนี้เราได้ไปลองมาแล้วว่ามันทำได้ในวันนี้ ซึ่งครับไอไฮโดรเจนตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่เราเริ่มต้นมาจนกระทั่งสร้าง เป็นตัวนี้เราใช้เวลาประมาณสองเดือนครึ่ง ตั้งแต่เริ่มวางแผนจนกระทั่งส่งไปญี่ปุ่นกลับมาถึงวันนี้เนี่ยเราใช้เวลาสองเดือนครึ่งเราก็พูดแล้วว่ามันสามารถสร้าง ไฮโดรเจนตัวนี้ขึ้นมาใช้งานได้จริงนะครับณวันนี้เนี่ยก็อยากจะขอ เติมไฮโดรเจนนี้ให้ทุกท่านได้ลองรับชมดู
อืม
ว่า ไฮโดรเจนนี้สามารถเติมลงไปในรถและมันสามารถใช้งานได้อย่างที่บางท่านน่าจะทราบแล้วว่าในรถ Toyota หรือว่าในความดันของถังเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเจ็ดร้อยบาร์ หรือว่าเจ็ดสิบเมกะปาสคาลนะครับซึ่งจะต้องใช้อุปกรณ์อัดแรงดันสูงเข้าไปแต่ครั้นี้เป็นตัวตัวที่เป็น
อืม
demo มันใช้สามารถการแชร์ pressure จากความดันตรงนี้เข้ามาสู่ในรถได้ก็สามารถไหลได้ในระดับหนึ่งสามารถใช้ได้เหมือนกันครับ ครับณตอนนี้ก็คือเริ่มเติมแล้วนะครับก็เป็นการเอา
เข้าแล้วเหรอ
ไฮโดรเจนที่สร้างขึ้นมาจากไบโอแก๊สจากมูลไก่จากฟาร์มไก่ของไทยนี่เองไปสร้างเป็นไฮโดรเจนนี่แหละ ครับพอแล้วครับขอบคุณครับ ครับผมก็การสาธิตตัวนี้ครับก็หลังจากที่สร้างเป็นไฮโดรเจนมาแล้วเนี่ยเขาขนส่งในประเทศญี่ปุ่นส่งกลับกลับมาไทยเนี่ยเขาก็ใช้รถบรรทุก คันที่ผู้ท่านได้ได้นั่งได้ลองขับมาตอนนี้แหละเขาใช้ไฮโดรเจนขนส่งไฮโดรเจนด้วยในประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ก็เป็นข้อมูลอ่า reference ส่วนหนึ่งครับ ครับผมจบตัวนี้ครับมีความเห็นหรือว่าคำถามอะไรเชิญได้เลยครับ
ครับ
ใช้เป็นอุปกรณ์อัดแรงดันนะครับเติมเข้าไปในรถคันนี้เนี่ยรถคันนี้ใช้ไฮโดรเจน
ครับ
ห้า กิโลกรัม
อืม
ใช้เวลา สาม นาทีเต็มครับ
แล้ววิ่งได้เท่าไหร่ครับห้ากิโลกรัม
ครับ สี่ร้อย กิโลเมตรครับ
อ๋อ
คันนี้คันนี้ก็คือใช้ไฮโดรเจน ห้า กิโลกรัม วิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตรใช้เวลาเติม
อืม
สาม นาที
อืม
ครับถ้าเกิดใช้ที่ตัวตัวอัดไฮโดรเจนนะครับ ซึ่งในสถานีอัดที่พัทยาจะมีอยู่หนึ่งที่สามารถเติมคันนี้ได้ใช้เวลา
อืม
สาม นาทีเต็ม วิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร เป็นแบบ Fuel Cell ก็คือมันจะใช้ไฟฟ้าแยกแอโนดแคโทดแยกขั้วไฟฟ้า
แนะนำถึง เล่น ครับ
ก็คือเอาไฮโดรเจนออกซิเจนเข้าไปสร้างเป็นไฟฟ้าปั่นลงที่ล้อมอเตอร์โดยตรงครับแล้วไฟฟ้าที่เหลือก็คือกลับเข้าไปในแบตเตอรี่
อ่า ครับ ก็หลักการ fuel cell ครับ
ฉะนั้นก็จะมีแบตเตอรี่ แล้วก็ตัวมีตัว เอฟ ซี Stack
อืม
ซึ่ง เอฟ ซี Stack ตัวนี้เป็นตัวสร้างไฟฟ้าจากไฮโดรเจนออกซิเจนครับ
อืม
ครับ
แต่ตัวเนี้ย
เมื่อกี้พี่พูดถึงว่าขนาดของแบตเตอรี่มีไซส์ประมาณเท่าไหร่ เท่ากับประมาณ Prius ครับ
อ๋อ
ครับ
เออมันก็ไม่ได้ใหญ่
ไม่เยอะ แบตเตอรี่จะเป็นตัวเล็กครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็น บี อี วี จะเป็นแบตเตอรี่เต็มแผงใช่ไหมครับ ก็คือว่าตอนนี้ใช้แบตเตอรี่ขนาดประมาณ
มันก็วิ่งไม่ไกลหรอก
เอช วี แต่ว่ามีตัว เอฟ ซี เป็นตัวสร้าง power หลัก
อืม
แล้วมีตัวแบตเตอรี่เนี่ยใช้ในการช่วยเสริมแรงตอนที่ power ไม่พอ แล้วก็ power เกินก็อัดกลับเข้าไปในแบตเตอรี่เพื่อใช้ต่อ ใช้ประมาณนั้นก็เลยไม่ได้มีขนาดใหญ่
โอเค เดี๋ยวบอกสเปคเพิ่มจากบุรีรัมย์นิดนึง
ค่ะ
<laughs> ก็คือว่าชุดพวงมาลัยของเราอะค่ะเป็นชุดพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ระบบเบรกเป็นระบบเบรกไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ตัว parking brake ก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ก็คือทั้งชุดเป็นไฟฟ้าหมดเลย ที่จะแตกต่างจากตัว
ค่ะ
Hilux Revo รุ่นปัจจุบัน
ค่ะ
ไปอืม อันนี้เหยียบยังครับ
เหยียบแล้วครับ
ครับ
สี่สิบ
เหยียบจริงครับ อันนี้เป็นรถใช้งาน ทั่วไป ให้ดูเลยว่าครับเข้าโค้งหรือว่าเร็วเท่าไหร่ สี่สิบ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปส่งผ้าในซอยกันนะครับ เหมือนมีคนโทรมา อ๋อเขากั้นประตูไว้ด้วย
ไปรับก่อนก็ได้นะคะ
ไม่เป็นไรต่อเนื่อง จบไปแล้วนะครับกับ Suzuki
เกียร์
จ้ะ
ครับผมเดินหน้ากับถอยหลังมี ตัว D เดินหน้าครับตัว N ถอยตัว
ค่ะ
N เกียร์ว่างตัว R ก็ถอยหลังครับอันนี้ก็เป็นเบรกมือ
จ้ะ จ้ะ
พลังงานทางเลือกไนโตรเจนนะครับ
อ๋อ
อนาคตครับ
ค่ะค่ะ
พลังงานที่บริสุทธิ์ต่อไปอนะจะไม่มี M พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทยแน่ครับผมขออนุญาตออกตัวนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตรงจุดสตาร์ทครับตรงนี้เป็นจุดรับส่ง
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ต้องรอความปลอดภัยครับจาก safety แป๊บนึง
ได้ค่ะ
ครับ โอเคครับขออนุญาตออกตัวนะครับ
จ้า
ครับไปแล้วครับ ด้านหน้านะครับ
จ้ะอันนี้ความเร็ว
ความเร็วอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรครับเขาเพิ่มขึ้นห้าสิบครับ
จ้ะ
เป็นหกสิบนะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบ ครับผมตอนนี้ขอเบรกเลยครับ
จ้า
เหมือนกับนั่งรถสิบล้อไหมครับ
หนุนว่ามันน่าจะนุ่มกว่านะ
ใช่ ที่นั่งเคยเคยสัมผัสนั่งสิบล้อ มันจะกระโดดจะกระเด้งเสียงดัง
มันจะเด้งเด้งใช่ไหมอ่าอ่า
คง อันนี้ เงียบกริบครับ มีแค่เสียงลมปะทะนิดๆตรงนี้จะใช้ความเร็วแค่ไม่เกินสามสิบกิโลเมตร
ค่ะ
ที่ทาง Toyota รีวิวให้ในห้องก็เหมือนกับ ตรงนี้เลยครับ
อ่า
ใช่ครับรถคันนี้แหละครับ
อ่า
เดี๋ยวลองไปสัมผัสกับเครื่องดีเซล
ตัวเครื่องยนต์ธรรมดาเนาะ
ครับเครื่องยนต์ดีเซลคันข้างหลังเนี่ยที่ครับ
ข้างหลังค่ะ กับตัวไฮโดรเจน
ก็เป็นของ Hino เหมือนกัน
ค่ะ
นี่เหมือนรถเก๋งมาก
นิ่มนิ่มค่ะนิ่ม
ไม่มีเครื่องยนต์ด้วย